คุณผู้ชมคะ นี่เราไม่ได้อยู่ในปี สองพันสามสิบ แต่อย่างใดนะคะ แต่มอนิเตอร์ที่เราเห็นล้ำๆอยู่ตรงนี้ ที่ดูมีความเป็นหนังไซไฟขนาดนี้ ดูความโค้งของมันสิคะ อ่า ใช่ค่ะ เราอยู่กับสุดยอด gaming monitor จาก Samsung กับรุ่น Odyssey จี เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ Toffie เป็นตัวซ่อมคอมนะคะกับช่วงตุ๊ดรีวิว วันนี้เนี่ย Toffie ไปเจอ gaming monitor ตัววันหนึ่งมา ที่เห็นแล้วแบบ it's amazing มาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือ Samsung Odyssey จี เก้า ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดสูงถึง ห้า เค อัตราส่วน สามสิบสอง ต่อ เก้า และที่สำคัญเลยนะคะ มีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง สี่สิบเก้า นิ้ว ล้ำมาก Odyssey จี เก้า ตัวนี้นะคะ เป็น gaming monitor รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung เลยนะคะ มีสเปคที่น่าสนใจมาก แต่เอาจริงๆ แค่เห็นรูปร่างความโค้งของมันครั้งแรกวุบนะ ก็อึ้งแล้ว แล้วเป็นความโค้งแบบ พัน อาร์ ด้วยนะคะ แต่เห็นโค้งแบบนี้เนี่ย พอมานั่งเล่นจริงๆ สบายตามากค่ะ แต่พอได้รู้สเปค ได้รู้ฟีเจอร์ของมันนะคะ ต้องบอกเลยว่าจะต้องอึ้งมากๆแน่ สเปคที่ให้มาเนี่ย ใช้เทคโนโลยีที่เหมือนเอาอนาคตมาให้เราใช้ในตอนนี้เลย อืม ตัวจอมีขนาด สี่สิบเก้า นิ้วนะคะ เป็นแบบ Ultra Wide ในอัตราส่วน สามสิบสอง ต่อ เก้า มีความละเอียด ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล คือเหมือนเรามีจอขนาด สอง เค มาต่อกันถึง สอง จอ แต่เป็นจอโค้งที่สบายตา เขาคำนวณมาอย่างดีแล้วค่ะว่าถ้านั่งตรงกลางแล้วเนี่ย มันจะมองภาพได้สบายตาที่ความโค้ง พัน อาร์ ค่ะ และนี่ก็คือด้านหลังของจอมอนิเตอร์ Samsung Odyssey จี เก้า นะคะ บอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยล้ำโลกอนาคตมากๆ มีไฟ แอล อี ดี ตรงกลางเป็นวงกลม สามารถเลือกสีไฟได้ ปรับเปลี่ยนได้อิสระเลย แล้วก็ตัววัสดุการออกแบบ บอกเลยว่าใครที่เป็นแนว futuristic เนี่ยควรมีไว้ประดับห้อง ใครแต่งห้องแนวอวกาศ แนวล้ำๆ ควรมีจอมอนิเตอร์ตัวนี้ไว้ในห้องแล้วจะ complete look เชื่อ Toffie <laughs> ปายาปายา Samsung Odyssey จี เก้า มาพร้อมกับ Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ และ Response Time หนึ่ง เอ็ม เอส ค่ะ คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการตอบสนองของภาพเวลาเล่นเกม แต่สเปคคอมของเราเนี่ยก็ต้องแรงด้วยนะ จะได้ใช้ประสิทธิภาพของจอได้อย่างเต็มที่ค่ะ ตัวจอใช้เทคโนโลยีแสดงผลแบบ คิว แอล อี ดี สีสดสมจริง ตามสไตล์ที่โดดเด่นของ Samsung เขาแหละ คือปกติจอมอนิเตอร์ที่เอาไว้ใช้เล่นเกมที่เขาใส่ เอช ดี อาร์ มาให้เนี่ย เขาจะใส่ เอช ดี อาร์ มาที่ สิบ แต่ Odyssey จี เก้า ตัวนี้นะคะ ที่บอกว่าเอาเทคโนโลยีอนาคตมาใช้ ตัวนี้ใส่ เอช ดี อาร์ หนึ่งพัน มาค่ะ โอ้โห สุดยอดมาก ๆ จะให้สีสันเนี่ยที่สมจริงจัดหนักจัดเต็มทุกคอนเทนต์ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่จอจะใช้ฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ ได้เต็มที่เนี่ย ตัวหน้าจอมอนิเตอร์เองจะต้องมีค่าความสว่างที่สูงมาก ๆ Odyssey จี เก้า ตัวนี้ให้ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน nit คือไม่ได้ใส่ฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ หนึ่งพัน มาเล่น ๆ นะคะ สามารถใช้ได้จริงไม่อิงออน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ Toffie คิดว่าการที่เราใช้หน้าจอใหญ่แบบนี้เนี่ย เราจะต้องเลือกเล่นเกมที่รองรับอัตราส่วน สามสิบสอง ต่อ เก้า เราก็ต้องเลือกที่มันรองรับฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ ด้วย ซึ่ง สอง เกมที่ท็อปเลือกมานะคะ ก็คือ Dota ทู แล้วก็ Destiny ทู ค่ะ จากที่ได้ลองจอมาหลาย ๆ แบบ แล้วก็ที่ได้คุยกับลูกเพจนะคะ บอกเลยว่านอกจากสเปคคอมดี ๆ แล้วเนี่ย จอมอนิเตอร์เนี่ยก็มีผลต่อการเล่นเกมโดยตรงเหมือนกันค่ะ คือถ้าได้จอที่เหมาะสมกับเกมที่เราเล่น แล้วมีฟีเจอร์ที่ทำให้เราเล่นได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น refresh rate เอ่ย response time เอ่ยหรือพวกสีของจอ การที่นั่งเล่นแล้วสบายตา คือพวกนี้เนี่ยทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นโดยตรง ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ควรลงทุนเลย เอาจริงๆ Toffie คิดว่าตัวจอเนี่ยมันสเปคแรงแล้วก็ลื่นมากๆ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยสเปคแรงแบบนี้เนี่ยแนวเกมที่เหมาะกับมันก็คือแนว เอฟ พี เอส ใช่ไหมคะ แต่พอได้ลองเล่นแล้วจริงๆเนี่ยเกมแนว Open World ที่เป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี หรือว่า Action อาร์ พี จี ที่เป็นมุมมองเปิดกว้างเนี่ยตัวจอให้แสงสีที่สมจริงมากๆ บอกเลยว่า ถ้าเล่นไปเสพเนื้อเรื่องไปแล้วยังเสพกราฟิกที่ออกมาจากจอเนี่ยสีที่ให้เล่นไปฟินไปแน่นอน คือพูดถึงสเปคกันไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูหน้าจอกันบ้างดีกว่าว่าดีไซน์ล้ำๆแบบนี้เป็นยังไง ดูความโค้งนี่สิคะ เห็นโค้งแบบนี้มันค่อนข้างโค้งรอบด้านมากๆนะคะ และการโค้งเนี่ยไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งาน ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าใช้งานยากแต่อย่างใดเลย เพราะว่าทาง Samsung เนี่ยเขาออกแบบมาให้สบายตาและสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ตัวนี้จะมีความโค้งอยู่ที่ หนึ่งพัน อาร์ ซึ่งเป็นความโค้งที่มากกว่าจอปกติทั่วไปมากๆเลย แต่พอนั่งเล่นตรงกลางแล้วเนี่ยมันรู้สึกรอบด้านแล้วก็สบายตามากๆ และความโค้งเนี่ยไม่ได้ทำให้รู้สึกสีเนี่ย drop ลงเลย ด้วยความที่เป็นจอแบบ Ultra Wide สามสิบสองต่อเก้า นะคะ เวลาใช้ทำงานงานกราฟิกตัดต่ออะไรต่างๆ เหมือนเราได้ สอง จอใหญ่ๆ มาต่อกันแบบไร้ขอบ สะดวกสบาย เปิดได้หลายหน้าต่าง ทำงานได้พร้อมกันแบบ productive เลยค่ะ เล่นเกมก็เลิศ ทำงานก็ได้ เออ ชีวิตเนี่ยมันต้องมี สอง ด้านแบบนี้ Samsung Odyssey G เก้า ตัวนี้นะคะ ก็วางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ ใครที่มีสเปคคอมแรงๆ อยากได้มอนิเตอร์ที่สมฐานะ จัดไปเลยค่ะ Samsung Odyssey G เก้า ดีไซน์ล้ำจากโลกอนาคตที่สามารถเอามาใช้ได้เลยในโลกปัจจุบัน ไม่ต้องรอให้จนถึงปี สองพันสามสิบ นี่ปี สองพันยี่สิบ ก็สามารถหามาครอบครองได้แล้วสำหรับช่วงตุ๊ดรีวิวในวันนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Samsung Odyssey G เก้า ตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ